สวัสดีค่ะ วันนี้มาแชร์เทคนิคการท่องศัพท์ระดับสูงค่ะ พอเราท่องศัพท์จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้แล้ว ท่องจากภาษาไทยกลับไปเป็นภาษาอังกฤษก็ยังได้อีก แถมยังเวอร์วังถึงขั้นท่องภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ ท่อง synonym ได้ แล้วยังไงต่อดีล่ะครูพี่กันแนะนำให้ท่องจากวลีค่ะ เช่น ท่องศัพท์ระดับ B2 ขึ้นไป คือศัพท์ระดับสูง แล้วนำมาจดการใช้เป็นวลี เป็นประโยค จดแยกใส่อีกเล่มหนึ่งเลยค่ะ จากนั้นก็ท่องท่องท่องไปเรื่อยๆ จากวลีที่เราได้มา เราต้องรู้ว่ามันต้องวางยังไง ใช้ยังไง ในบริบทแบบไหน การท่องแบบนี้ค่อนข้างยากค่ะ เพราะเราต้องสะกดถูกต้อง แปลถูกต้อง รู้การใช้ด้วย การใช้ก็ยังมีหลายแบบ ตามการใช้ของเขา ที่เหมาะสม ที่เขาใช้บ่อย แต่ถ้าเราท่องได้ เราจะนำไปใช้ได้ดี ทั้งในการเขียน ระดับวิชาการขึ้นไป และในการพูด มันจะดูหรูหรามาก ใครเบื่อการท่องแบบธรรมดา ก็ต้องลองท่องแบบวลีบ้างแล้วล่ะ ท่องไปด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะ